คลอร์ไพริฟอสนะคะลูกค้า ถ้าใครกำลังมองหาสารตัวนี้นะคะ คลอร์ไพริฟอสเนี่ยลูกค้าโดนแบนไปเรียบร้อยค่ะ แนะนำตัวนี้แทนค่ะลูกค้าใช้แทนกันได้เลยค่ะสารทดแทนนะคะ ลูกค้าตัวแรกก่อนเลยแซสวิมนะคะ ลูกค้าขวดนี้บอกเลยว่าตำนานของร้านเลยค่ะ เขาเป็นสารไดคลอวอสนะคะ ลูกค้าคนนี้บอกเลยว่าเข้มข้น 50%ค่ะ และเป็นสูตรเย็นยาเย็นด้วยค่ะ ใช้ได้หมดเลยค่ะ ลูกค้าทุกพืชทุกช่วงฉีดผ่าดอกก็ได้ค่ะ ครอบคลุมหลากหลายแมลงเลย ทั้งหนอนเพลี้ยแมลงปากกัดปากดูดแมลงปีกแข็งนะคะ ลูกค้าเก่งเรื่องแมลงดื้อยาเลยค่ะ ที่สำคัญออกฤทธิ์แบบดูดซึมค่ะลูกค้าผ่านท่อน้ำได้เลยค่ะวางต้นไปได้หมดเลยลูกค้าตามค่าได้หมดเลยนะคะนะคนนี้ก็ใช้งานได้ค่ะลูกค้าได้หมดเลยค่ะ ทุกพืชทุกช่วงนะคะ และอีกขวดหนึ่งค่ะลูกค้าเป็นยา2ตัวบวกเลยค่ะ ใช้แทนได้เลยลูกค้า ขวดนี้จะเหมือนคลอไพไซเพอร์เลยค่ะ ลูกค้าเป็นสาร 2 ตัวบวกค่ะ ก็คือสารโพรฟีโนฟอสบวกกับสเปอร์เมทรินค่ะลูกค้าก็คือกลุ่ม 1B บวก 3A ค่ะคนนี้ก็คือเก่งกว่าค่ะร่วงไวกว่าเพราะบวกไซเพอร์มาด้วยค่ะ ที่สำคัญขวดนี้สูตรพิเศษค่ะ เป็นสูตรน้ำมันละหงนะคะ ลูกค้าก็คือสูตรเย็นเหมือนเดิมเลยค่ะ ยาเย็นเหมือนเดิมลูกค้า ฉีดผ่าดอกได้เหมือนเดิมค่ะ ทุกพืชทุกช่วงใช้งานได้หมดเลยค่ะ ครอบจักรวาลทุกแมลงเลย ทั้งหนอนเพลี้ยแมลงบินแมลงปากกัดปากดูดปีกแข็งใช้งานได้หมดค่ะ ที่สำคัญขวดนี้มีผลต่อไข่แมลงด้วยค่ะ ลูกค้าก็คุมนานแน่นอนค่ะ เลือกได้เลยนะคะ ลูกค้านะพร้อมส่งทั้ง2ตัวเลยค่ะ ลูกค้ามีหลายขนาดค่ะ ทักมาได้เลยค่ะ